สู้ได้ดีเลยทีเดียว เก่งกว่าที่คิดไว้อีก ไม่คิดเลยว่าจะล้มได้ยากขนาดนี้ ทั้งๆที่สู้ด้วยตัวคนเดียว พวกเราน่ะ ถึงจะเห็นแบบนี้ แต่ก็นะ ก็เคยเป็นผู้ที่แข็งแกร่งเป็นอันดับต้นๆของสำนักใต้พิภพเชียวนะ จะบอกไว้ให้ เรื่องที่ฉันรู้ว่า กับแกมาอีกครั้ง เอาละ ที่นี่ก็ อย่าแม้แต่คิดเชียวนะ หยุดนะ หัวใจของนายฉันขอก็แล้วกัน ไม่นะ อย่า ฝันอีกแล้วเหรอเนี่ย สำนักใต้พิภพ ผมมีชื่อว่าโบ ผมถูกใครก็ไม่รู้ขโมยหัวใจไป แต่อันที่จริงก็ว่าไปผมเองก็จำเรื่องในตอนนั้นไม่ได้สักเท่าไหร่ ก็จำได้แต่ก็เบาซาง ที่พวกมันทิ้งเอาไว้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น พวกเราน่ะถึงจะเห็นแบบนี้ แต่ครั้งหนึ่งก็เคยเป็นผู้แข็งแกร่งอันดับต้นๆของสำนักใต้พิภพเชียวนะ จะบอกไว้ให้ สำนักใต้พิภพงั้นเหรอ แล้วไอ้สำนักเนี่ย มันอยู่ที่ไหนกันนะ จะเดินไปมั่วๆก็ไม่ได้อยู่แหละ เสียงอะไรน่ะ เธอน่ะ ฉลาดดีเหมือนกันนี่นา ตั้งใจจะแอบแถวๆนี้ สำนักใต้พิภพงั้นเหรอ ฮิ ฮิ ทั้งที่ ทั้งขืนนายทำอะไรฉันล่ะก็เตรียมตัวตายได้เลย ที่นายทำกับฉันแบบนี้ ก็เพราะว่าฉันสวยเกินไปใช่ไหมล่ะ ว่าไงนะ เอ มับ หัดทำตัวให้มันดีๆหน่อยได้ไหมเนี่ย ฉันก็ไม่ได้จงเกลียดจงชังเธอนักเท่าไหร่นะ ถึงปกติเธอกลายเป็นศพไปนานแล้ว แต่เพราะค่าตัวของเด็กสาวน่ะ ราคามันค่อนข้างสูง ฉันจะยังไม่ฆ่าเธอตอนนี้ก็แล้วกัน แล้วที่ล็อกข้อมือเธอแบบเนี้ยถูกทำขึ้นมาโดยเพราะงั้นเธอน่ะหนีไปไหนไม่ได้หรอก ยอมรับว่าฉันน่ะดีกว่านี้ ไม่ ฉันจะไม่เป็นไร แม่คะ อะไร คุณลุงกล้ามโตมีรอยสักสาวน้อยถูกกุญแจมือ ผมนั้นนิสัยของพวกคุณทั้งสองน่ะ ขอให้รักกันนานๆนะครับ หนีดีกว่า มันพูดอะไรของมัน เฮ้ย แกคิดจะไปไหนกัน ทั้งที่เห็นแบบนี้ก็สงสาร จะปล่อยเอาไว้ก็ไม่ได้ เพื่อความชัวร์ แค่เนี่ยมันก็ตายแล้ว พอได้แล้วนะ นี่มันนะ ฉันรู้สึกมือของฉันมันเปื้อนเลือดของปีศาจร้ายมานักต่อนักแล้ว ใช่ไหม นั่นมันเลือดของฉันต่างหาก อะเดะ นี่มันจอวันพันตุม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 นายทำแบบนี้ได้ไง ตกใจใช่ไหมล่ะ ก็นะ เพราะว่าฉันเป็นซอมบี้นี่ไง ก็ไงล่ะ โปรดติดตามตอนต่อไป